ลาวบาที่นี่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว เออ
แนวแนว
บ่เตียก
เออ
<laughs>
โอ้เราคาเวียกเนาะ
เออถามเบิ่งเนาะสิเป็นหยัง
เลย ลองก็บ่เสียหาย
เห็นแต่บ่มีสัญญาณนะเออติดอยู่เนาะ
อีต้นตู้เย็นแน่
ฮะ
อีต้นตู้เย็นเด้แปลงก็ลอยเถือ นี่ ตีนกระมุนหมดแล้ว
อืมอันนี้ก็ อ้าวช่างว่าแท้นี่
นี่พยาธิอยู่หันน่ะเบิ่งอ่ะ
พยาธิ
เออเบิ่งเอาเองนั่นลูก
โอ้เหนียวนี่
โอ
เขากวดไอ้โก
กดในโกวันมื้อนี้บ่
วานนี่
อ่ะพี่น้องเนาะนับวัน อ่าเวลาจ้อจี้เข้ามาเด้อเด้อเนาะนี่ก็บ้านเฮือนซานของทางน้องไซพี่น้องเนาะ อ่าใกล้สิฮอดมื้อดีมื้องาม อ่ามื้อใส่หญ้างามแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์ อ่ามื้อวันศุกร์ เนาะวันศุกร์เด้อพี่น้องเด้อเนาะขึ้นบ้านเฮือนซานใหม่ของทางน้องไซ อ่าพร้อมครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ พอดีกับทางพ่อน้องเปลวเนาะพี่น้องเนาะ อ่าไล่ตารางปฏิทินเบิ่งรถใครอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะตอนที่แรกนี่นึกว่าย่านมัน อ่าควบเป็นมือเดียวกันเนาะที่ อ่างาน ผูกคอต่อแขนของทางน้องชายเนาะที่ว่า อ่าลุงเฮิมแล้วก็ทางบอดีอ่าทางบูเชงนี่แหละพี่เนาะที่ได้เป็นล่าม อ่าขอเมียให้ทาง อ่าน้องแหละพี่เนาะปีที่ผ่านมาอยู่บ้านนาแพก นี่แหละพี่น้องอยู่บ้านนงโมนี่แหละเนาะ ก็สิได้ผูกคอต่อแขน อ่าสามคำสี่คำนี่แหละพี่เนาะมื้อนี้ก็สิบเอ็ดคำ เนาะหลังจากเพลงสิบห้าไปก็แม่นว่านับต้นเลยเราไปเชียงไล่เบิ่งตารางโดด อ่าพอดีถามเบิ่งทางแม่น้องเปียว อ่ามือสองคำเนาะมือสองคำก็ซุ้มแก้วเคย อ่าอยู่บ้านเฮาหั่นแหละพี่น้องเนาะก็เลย มื้อวัน หนึ่งค่ำเนาะตรงกับมื้ออ่าขึ้นบ้านเฮือนซานของทางน้องไซพี่น้องวันศุกร์อาจจะได้อยู่ร่วม ขึ้นเฮือนซานของทางน้องเพิ่นนำเนาะพี่น้องเนาะ อ่าหลังจากขึ้นร่วมแล้วแล้วก็ช่วงบ่าย สามบ่ายสี่ก็แม่น เดินทางกลับบัดนี้พี่น้องเนาะ เออเอาเนาะไปเบิ่งก่อน พบเจอกันอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะทักทายสบายดีพี่น้องนำกันเบิดสุขุสุคนเนาะ อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งเฮือนงามแล้วจัง บุกไปพุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะไปเบิ่งเฮือน อ่าประตูเราก่อนเนาะ อ่าพี่น้องก็หลายคน อ่าว่าอยากเบิ่งตู้เย็นเราว่าซั่นเนาะอ่าตู้เย็นก็ตู้เย็นเก่าหั่นแหล้วพี่น้องเอ้ยอ่ามันก็ผุพังไปเบิดแหละเนาะ อืมอืมหยังบาดนี่
อ่ะสบายดีเด้
อ้าวหอมหน้าหอมตาเนาะ คักๆอันนี้เนาะ
กินข้าวกินน้ำเลย
กินมาแล้ว กินเฟอร์มาเลย
โดย
ยังจะเข้าเที่ยงแล้วบัดนี้
โดย
<laughs>
เป็นไง
เออ โอ้ปิวเด้อหาหมวก
ปิวแล้วลมแห้งอะไรอยู่
อืมลมแห้งได้มื้อนี้นะ
นั่นน่ะ
เมื่อวานนี่ เมื่อวานนี่ลมแรง
อ๋อ
เมื่อวานนี่บ่
ตอนขึ้นข้ามเขา
อืมก็บ่แน่มื้อนี้ก็เนาะว่ามันคง
โดย
เอาเอา ไหนนี่เนาะ เอ่อกะเกียมเนาะเครื่องขึ้นเงินซานเฮาใกล้เลยเด้นี่เนาะ
ปัญหา
โดย
ใกล้แล้วนี่จ้อจี้วันเวลานี่ นับมื้อนับวันนี่เด้นี่วันจันทร์เลย
โดย
อ่าวันศุกร์เนาะถือว่า
ยังสี่มือ
ขึ้นแฮมหนึ่งค่ำพอดีเนาะ
โดยนั่นแหละ
อ่าวันศุกร์เดี๋ยวตอนที่
สุกร์ เอาว่าวันพฤหัสบ่แม่น <laughs> อะไรไปอะไรมาวันศุกร์
วัน วันศุกร์เนาะ
โดย
เจะอย่าหักใช่ไหม
วันศุกร์เนาะใครอยู่บ่เสียงอยู่ได้ร่วมงานนำอยู่
โดย
หลังจากร่วมงานแล้วก็แม่นกลับ
โดย
เพราะว่ามื้อวันวันสองค่ำก็ มื้อต่อทางนั้นอีก
โดย
อ่าเบิ่งนำกันจนแล้วพุ่นแหละ
เอ๊ะกระดานนี่หักแซ่แน่
เออ ใช้ตู้เย็นเอามาแล้วบ่
ยัง
ห่วยเอาตู้เย็นมาแล้วเฮ้ยเนาะ
ยังบ่มีไผเฮาบ่ได้มา
เออเอาอันไฟนี่เพิ่นยังบ่ทันได้ต่ออันบ่
โดยมีไผแต่พุ่นละยามมันบ่แห้งละไผ
ยังบ่ทันได้มีอันมิเตอร์ใส่บ่
โดยแม่น
อืม อ๋อเนาะอันใส่ปลั๊กเสียบแบบนี้เลยนี่ลายเห็น
นั่นก็เสียบตัวนั้น
ปัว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 
เอาถอดก่อนก็ได้เนาะ โอ้คือยินว่าลุงมาแล้วบ่
โดยมาแล้วอยู่สวรรค์แล้ว
โอ
คิวรถสวรรค์
อยู่สวัสดิ์
้โดดเอาเอานี่ไม้เนี่ย
มานำบ่าวบุญ
มาแล้วบ่บุญบ้านป่าบ่
โดยแม่นล่ะ
โอ้พอดีแล้วเพราะว่าทีมงานขึ้นมา มื้อนี้ก็หลายคนอยู่
โดยบรินะบ่
อืมบ่ดีบ่ยาว
บวุนเออเบา บ่เตียงเด้
บ่เตียงนี่บ่ฮู้เพิ่นบ่ได้แจ้งบอก เพราะว่าเวียกเพิ่นหลายถ้าเพิ่นขึ้นมาก็เดี๋ยวเพิ่นแจ้งบอกแต่ว่า
เออ สงสัยสิเพิ่นสิบ่ได้มารวมดอกเกินข่อยนะว่าว่ารวมอยู่บ่
จากเด้อนี่เจ้าต้องโทรถามเพิ่นเองได้
มาก็อยู่สวรรค์
โทรไหมฮะ
เธอหรือเปล่า
โทรแล้ว
โอเค
<laughs> จะมีเฟซเพิ่นอยู่บ่
มี
อืม เอาโทรแล้วแหละพี่น้องเนาะ
หาก่อนเด้อ
มาเอาอยู่เรือนค่อยก็ได้
ใครอยู่มีสัญญาณ
คอยบ่กล้าเซ็ตได้น้ำลาวได้
สิเป็นหยังโทรหาโลดแหละ ย่านแต่เพิ่นบ่รับมาแล้วเพราะว่าช่วงช่วงนี้ยัง อยู่พี่น้องเนาะเพิ่นอาจจะตื่นแล้วล่ะเนาะ
โดย
อืมลองโทรเบิ่ง
คือสิตื่นแล้วดอกส่ำนี้ หาเฟซแล้วก่อน
โอ้ลุงน่ะมามื้อนี้เนาะ
โดย
เรามานำกันจักคน
สามคน
สามคน
โดย
อ๋อ
หากันเด้ออยู่ลุ่มสุด
<laughs>
อืม
จะว่าบ่ได้เป็นหมู่เพื่อนนำกันบ่จัก
เป็นเซ็ตอยู่นำลาว
แม่นบ่
โดย
เออเวลาฮอตสปอร์ต
บ่แซนก็เป็น
ลองโทรเบิ่งบางเทื่อเพิ่นรับ
แต่อยู่รูปผู้เฟซบ่ได้ทักเพิ่นโดน
เขียนชื่อเอาโลดแล้ว เขียนชื่อเอาเดี๋ยวมันเร่งขึ้นมาโลดมองค้นหามันจะง่าย
โดย นว่าคนหาให้
เบิ่งโอ้ยเนาะเขียนแล้วค้นหาโลดมันจะง่าย
เมื่อวานนี้เฮาอันนั้นบ่อยู่เพื่อนบ่
นี่เด้ เอาเอาเบิ่ง
โทรลาบาที่นี่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นจะ เออ
แนวแนว
บ่เตียก
เออ
<laughs>
โอ้เราคาเวียกโล
เออถามเบิ่งเนาะสิเป็นหยัง
โดยลองก็บ่เสียหาย
เห็นแต่บ่มีสัญญาณนะเออติดอยู่เนาะ
บ่ลองก็บ่เสียหายดอกจักเพิ่นตื่นนอนแล้วหรือบ่บ่รับบ่
เดี๋ยวจักหน่อยก่อนเจ้าอาบน้ำบ่จ๊ะน้ำข้างในบ่จ๊ะโอ้ลุงมาฮอดเนาะมื้อนี้จักหน่อยฮอดแล้วนี่เที่ยงนี่ก็ฮอดแล้วนี่บ่บุญชับเหยียบรถนี่
ร้อยห้าสิบ
เหยียบปันมาก
สองร้อยสามร้อย
โคตรสองชั่วโมงฮอดแล้วเราเฮ็ดน่ะ
บ่
ฮะไม่ใช่นะมี
รับสายอ้ายแน่คอยแท้แกเฮ้ยจึงได้พันสิโทรไว้
อืม <laughs> เออเอาเดี๋ยวจังโทรถามเพิ่นอีกเทื่อนึงก็ได้ลูกเด้อ
และ โดย
หากคันว่าเพิ่นว่างเดี๋ยวเพิ่นแชทมาดอกเพราะว่าจะโทรไปเด้เด้
โดย
ยากดอกแต่ว่าขึ้นมานี่มีมีบ่ดีบ่ยาวมาบุญแล้วก็ทั้งลุงหนวดแล้วมานำกันหมดเลยแล้วก็รับลุงชุมเจ้ามานำ
โดย
ตามที่เพิ่นแจ้งมากี้นี่
โดย
อยู่สวรรค์ใช่บ่
โดย
โอ้
คิวรถสวรรค์
แต่ว่าจักลงให้ยังอยู่สวรรค์ธรรมดามันลงอยู่เซโนฮะ
ลงอยู่ซิโนหั่นก็ได้
ลงอยู่สวรรค์เพิ่นว่าเฮานอนหลับโอ้เลยเราก็ไปฮอดสวรรค์แหละ
เออ อ๋อนอนรับเลยเปิดเขาเจ้าไปลงจอดที่พุ่นเลย
แม่
โดย
นอนหลับแล้ววะ
อยู่ปิ้งไก่ซิโนหั่นแหละคิวหั่นก็มีนั่งถ่ายหั่นแหละก็ได้อยู่มันอยู่ใกล้บ้านโอ้สิมีหมู่มานำแล้วน้องไซบัดนี้เนาะเอ่ออืม
หมู่ค่ะขี้อายเลย
ฮะ
ขี้อายหมู่
หมู่ขี้อาย
<laughs> ก็คือน้องไส้เลย
อืมบ่แน่แหละเนาะบางเทื่อเรา
ขี้อายนะ
อ่า
บ่มักได้หมู่ขี้อายได้ข้อยมักหมู่คือ คืออันนั้น น้องวิน้องแพทย์น่ะข้อยมักไอ้เด้คนแบบน่ะ กับน้องไอ้นำน่ะ กับไอ้แพทย์น่ะข้อยมักไอ้เลย
มาพี่
เออเอาเอาเนาะ
ข้อยบ่มักคนขี้คุยได้
เออนั่งจักหน่อยก็ บ่เกินสองชั่วโมงเนาะ
โดย
ก็มาแล้วบัดนี้
เพิ่นอันนั้นคันอันนั้น คนดังมาเฮือนคอยหลายคนเนาะ ขึ้นเฮือนคอยเนี่ย
ไผ คนดัง
คนดังหลายคนอยู่
เออ เออเออ
<laughs> คนดังเลยเด้อเอ้ยน้ำใครบอก กับน้องน้องปู แล้วก็เอ้ยแพทย์แล้วก็ น้องวิ แล้วก็ไผน้อ ปัดบ่ มันบ่ มันเนาะ
จักแล้วไผซะ
ตอนแรกที่ไปหาตู้เย็นปะอยู่นี่แหละ
หมด
เออ ตู้เย็นเอามาพี่บ่
เลย
อ๋อ
สบายน้ำเย็น
แม่นแล้วได้อยู่ดอกนี่ก็บ่เป็นหยังดอกไฟมัน คันว่าสายใหญ่อยู่ได้อยู่ บ่แต่เราต่อปลั๊กต่อหยังจับดี พามาเบิ่งเฮือนหลังนั้นแหน่ปะเฮือนประตู
โดย
โอ้บ่ได้เห็นแต่หึงเลยเด้นั่นก็เนาะ
โดย
อ่าเดี๋ยวจังมา อ๋อ อ่ะนี่แหละเนาะ ทางลุงยังบ่ทันได้เข้ามาบ่
โดย
พากันกินข้าวอยู่กินนี่เนาะ ตามมา อืม
ไป
ไผอยู่เฮือนพ่อตู้บ่
แม่นแม่ตู้ประตูบ่
อืม
สิแม่น
มื้อนี้หยุดนี่มื้ออื่นไปโรงเรียนเจ้าเนาะ
โดย
อืม
อยู่เฮือน
อ่าเอา โอ้อยู่เบิดอยู่เนาะ
โดย
ใครอยู่เนาะเราขึ้นมาก็ อ่ามีทีมงานจังหวะขึ้นมาพอดีเนาะฮับขึ้นมาเลย อืมคันว่าคือนั่นก็อยู่
โดย
อย่างอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
มันเองจ้ะ
ใช่ โอ้
นี่
เฮ็ดหยังประตูนะ
จากเครื่อง
ซักเครื่อง
นี่
ซักเครื่องซักเครื่องเนาะ อืม
ไว้นี่ก่อน
เอาเนาะขึ้นมาอีกรอบหนึงพี่น้อยเนาะ อืม <laughs> เราบ่ค่อยได้ยินน่ะเนาะ
นี่ตู้เย็นเก่า
บ่คือสิล่มแท้นี่
ไว้นี่
เออ มันก็ยังใช้งานได้อยู่บ่
ได้แต่มันช็อตแหละ
ฮะ
ได้แต่มันช็อตแต่เฮาน่ะ
อืมเฮ้ยบ่เป็นแต่ใช้ดอกนี่ให้ดอก ไปขายให้เวียดซะ
ขายเพิ่นก็บ่มีสิใช้แหละ
ฮะ
ขายเพิ่นก็บ่มีสิใช้แหละ
แต่ว่าถ้าไปเสียบไฟนี่มันก็ใช้ได้คือเก่าเนาะ
ใช้ได้คือเก่าแต่มันช็อต
แต่ว่ามันอยากช็อต มันอยากมัน
เฮาจับนี่มันช็อตได้ขาย
อ๋อ โอ้ตีนหมุนหมดเลย ตัวห้องก็หลุดหมดเลย รุ่นเก่าเด้นี่เนาะปีเด้นี่เนาะ จักปีแล้วนี่
อืม
จำได้บ่
จำบ่ได้แล้วหลายปี
เก่าได้เนาะ Panasonic นี่มัน เกี่ยวจับเอาอึกทึก
เนาะ
น้ำน้ำ
เออ
อีต้นตู้เย็นเด้
ฮะ
อีต้นตู้เย็นเด้แปลงก็ลอยเถือ นี่ตีนก็มุนหมดแล้ว
อืมอันนี้ก็ เนี่ย เอาวันลวดจองอึกทึกดิ
โดย
โอ้ยเนาะพี่น้อง
นี่
อืมเอาเอาเอา <laughs> ปิดไว้บัดนี้เนาะใช้ตู้เย็นไหมบัดนี้มีหยังแน่นี่ในตู้นี่
ตู้เย็นใหม่ตั้งกับตู้เย็นเก่าเลย ไว้นั่นกัน
อ่าตู้เย็นใหม่เนาะ
ปรึบ
โอ้
งามคัก
มีแต่น้ำเนาะ
โดย
บ่แรงบ่พอจะว่าสิย้ายไป
โดย
อืม
ของเก่ากับของใหม่มันต่างกันเลย
อันนี้ก็บ่ได้มีบ่ได้มีปัญหาหยังบ่ ใช้ประตูตู้เย็นนะ
บ่มี
ฮะ
ตู้เย็นนะใช้งานได้อยู่บ่
ได้เวลาก็ตามแล้วใช้แล้ว
<laughs>
ลูกก็ลงนี่แล้วค่อยใช้ตัวนี้
อืม
อืม
อืมอืม
นี่
บ่แรงนี่แหละเพิ่นสิเอาไปเฮือนใหม่เพิ่น
เออตามเพิ่นน่ะ
เอาเพิ่นน่ะเจ้าก็เอาตัวนั้นเข้ามาใช้งานอยู่นี้บัดนี้เนาะ
แม่นล่ะ
อืม โอ้ซักเสื้อเนาะเจ้าเนาะ
ชักชุบเชื่อนะ
ซักชงเสื้อ
โอ้ย
โอ้โห คักดีดอพี่น้องเนาะ อัน พ่อกับแม่เจ้าก็ยังนอนอยู่นี่บ่น้องชาย
โดย
นอนครัวแล้ว
โอ้ อยู่นี่แหล้วเนาะ
คือเก่าคือเดิม
ไปที่ได้ลงหาเนี่ย
อืม
นี่มาที่ลงหาไปกวดแม่เจ้านี่
ฮะ
พยานนี่
กดแม่
เป็นยังนะ
พยานแม่เจ้า
ใช่น้องชายมาเบิ่งอยู่
ขนาดแม่เศร้า
เบิ่งหันมาพี่ก่อนมันอย่างมืด
จะไปกับแม่ไป
ไม่ยังอันนี้นะ เออเอาอันนี้ออกให้เฮาแน่ประตูออกกอกยาเฮาแน่ออกให้นะ
ใช่ไหมเรา
ตาก็โอเค
นี่ไปกวด
ไม่ตู้บ่
โดย
อ้าวช่างว่าแท้นี่
นี่พยานอยู่หันน่ะเบิ่งอ่ะ
พยาธิ
เออเบิ่งเอาเองนี่ลูก
โอ้เหนียวนี่
โอ
เขากวดไอ้โก
กดในโกวันมื้อนี้บ่
วานนี่
ไปเมื่อวานนี่
โดยโดย
เพิ่นแพทย์หมอเพิ่นว่าอยู่นี่ได้ซะ บ่ลูก
นี่อยู่นี่มากหัวใจนี่
เป็นหยังนะ
นิ้วนิ้ว
เป็นนิ้ว
โดย
โอ
นี่จับใบนี่
้
นี่หนังสือพร้อม
มีสองสามใบด้วยนี่เนาะ
โดย
ตัวนี้ได้ใช่มันยังคือ
คือกันนั่นแหละ
กินโจ้ในนวบเลย
ฮะ
ไปไหนมันเรา
มันคือใหญ่แท้เนาะตัวนี้ เออ สรุปแล้วนี่เราเป็นหยังนี่นะน้องชายไปตู้จ้ะ
บ่มีเงินนี่มั่งคือกัน
กำมังคือกัน
<laughs> โดย
<laughs>
เห็นไหม อยู่ในมากหัวใจเลย
อันนี้หัวใจนี่เนาะ
โดยมันกินมากหัวใจนี่
อืม
มันมีเงินได้
มีเงินได้เฮ็ดในใด
เขายิงเอา
รักษา
เขาไม่ได้ปาดดอกเห็น
อ๋อ
รักษา
มันมีเงินตายมันอ่ะ เฮ็ดไม่ได้
โรคหัวใจซั่นบ่
โอ้ย
อันนั้นเป็นนิ้วบนหัวใจ
โอ้ เป็นนิ่ว ใกล้หม้องหัวใจ
จักไผขี่รถคือบ่คือเฮ็ดคือเขาบ่มีรถ ขี่นี่
<laughs>
บ่โดนก็ตายจังไหม
น่าก็ได้ละแค่เปื่อน
เออเอาเก็บไว้ประตูเนาะ
จะกูอ๋อด้วย
อืมอืมอันป้าเจ้าได้ใส่ยังนอนอยู่นี่คือกันบ่
ป่าอ๋อโดย
อยู่นี่นะเนาะ อืมเรายังบ่ทันได้ได้ผัวบ่
โสด
เป็นโสด
โดย
เราไปไสแล้วสักคือบ่เห็น
ไปเฮ็ดงาน
ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานละ
โดย
อ๋อ เป็นอันเอื้อยของทางพ่อเจ้าเด้อเนาะ
โดย
อืมบัดนี้ก็สิได้แยกย้ายกันอยู่แล้วบัดนี้เนาะอยู่พุ่น
โดย
อืมแต่ว่าก็ไปมาหาสู่คือกันละมันใกล้เนาะ
โดย
เออเอาๆเนาะอันนี้ก็เราเอาใบ เอ็กซเรย์เอ็กโกมาให้เบิ่งเนาะทางมีตู้แล้วเป็น อ่านิ้วว่ากินนี่นะ
โดย
นิ้วหมักหัวใจเนาะ เอาง่ายๆสามันติดกับหัวใจ โอ้ยเนาะเอามาเบิ่งตู้เย็นเนาะพี่น้องเนาะคือว่ามาเบิ่งนำกันอีกเนาะสถานที่หม้องที่เฮาคุ้นเคยแต่ก่อนนี่เนาะ เอ่อมีแต่และรอเบิ่งทางลุงมาอีกบัดนี้เนาะ
โดย
อืม นี่ได้เด้บัดนี้เนาะมาพร้อมหน้าพร้อมตาครับ ถือว่าบ่ได้พบเจอกันแต่หึงได้เนาะทางอันเมียแล้วเนาะ
โดย
กับนางยังชื่อยังผู้ที่สิมาหา
น้องไว
ชื่อไว
โดย
อืมรุ่นเดียวกันบ่กับเจ้านี่
รุ่นเดียวกับน้องไวข้อยนี่รุ่นเดียวกับน้องข้อย
อ๋อรุ่นเดียวกับน้องเจ้า
ไว
สิบปีบ่
โดย รุ่นเดียวกับน้องข้อยชื่อไวนะ
เจ้านั่นสิบสอง
โดย
อืม
จักน้องข้อยจักปีแล้วบ่บ่รู้
ประมาณสิบหาได้น้อง
โดยประมาณสิบปีนี่แหละ
แสดงว่าเราเราเป็นน้องเจ้านี่เนาะ
เป็นน้องข้อยสิบปีเพิ่นส่ำน้องวินั่นแหละน้องวิสิบปีบ่
น้องวิสิบปี
โดยก็ประมาณส่ำนั้นแหละ
อื
แต่ก็โตเพิ่นใหญ่เดะก็โตน้องวิน้อย
ม แต่คน แต่คนตัวใหญ่เนาะ
โดย
เออ เออเอาเนาะต่างมานำกัน
มาลุ้นเบิ่งตัวจริงนำกันนี่ข้อยก็ยังบ่รู้คือกันบ่ได้เบิ่งตัวจริง
แต่หึงแล้วบ่
บ่เพิ่นบ่ได้มานี่
บ่ได้เห็นกันจักเทื่อบ่
บ่ได้เห็นกัน
เห็นเห็นแต่นำโทรศัพท์บ่
แม่น
อืมโอ้ยเป็นจั่งใดเด้ฉบับนี้เนาะ
เพิ่นคุมตลอดหัวเพิ่น
<laughs>
<laughs>
อ่ะโอเคซะเนาะไปเฮาย่างมือพุ่นละเดี๋ยวอัน
อืม โดย
อ่า ระหว่างรอพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าสิไปหาป้าเจ้าอยู่หาจักสิอยู่บ่อยู่แล้วนั่นก็เนาะ ผู้ที่ว่าคอแล้วใหญ่ไหม
อ๋อ อยู่เรือนเพิ่นบ่
ฮะ
สงสัยสิอยู่เรือน
อยากเอาเสื้อผ้านี่แหละไปให้เรา แต่ว่าก่อนหน้านี่คือทางว่าบ่ดีก็เอาไปให้อยู่เนาะ
โดย เสื้อผ้าบ่
แม่น
เสื้อผ้า
เคยมีบ่ลูก
บ่
ยังบ่
โดย
เออ
ยังบ่มีเสื้อผ้า
อืมๆเอาซะเบิ่งวันเวลาก่อนเนาะ
โดย
อ่าเดี๋ยวจังว่ากัน ตำแล้วบ่หมักแตงเมื่อวาน
โดยตำแล้ว
เอาบ่เอาอีกบ่เอาไว้ตำแจ่วเนาะ
โดย
เทื่อมานำกันหลายคนตำกินเมี่ยง พาไปเอาเรื่องนี้ก่อนก็ได้ ตำส้มนี่แหละคักได้พี่น้องเอ้ย ตำส้มตำแจ่ว อึ๊บ ก่อนกับ นี่แหละกับกับปิ้งปลาเอาไว้นี่แหละ ต้นหับลุงเจ้าเด้อ
โดย
เชียงสีออกไปอันอันนี้ก่อน ไปขึ้นไปเทิงรถก่อนก็ได้
โดยขอบใจเด้อ
นี่นี่หิวหูวะนี่
โดย
อ่ะไปขึ้นมาพี่ก่อน ไปหาล่างรถก่อนพี่น้อยเก่าแฮง ฮะ พอพอละไล่เบิ่งแล้วไล่ตารางปฏิทินเบิ่งแล้ว ขึ้นเฮือนเจ้าแล้วพอละ
โดย
ขึ้นเฮือนเจ้ากับประมาณบ่ายสองบ่ายสามก็แม่น
โดย
กลับ วันศุกร์พุ่นละ ในปฏิทินเบิ่งเลยคือคือว่างานนั่น วันเสาร์
กินข้าวกัน มันกัน
พอแล้วกินข้าวก็รอลุงจะมาพอแล้ว
โดย
พอดีแล้วนุ่มกันหลายคนยังม่วน
โดย
มีแต่บ่สิออกไปล้างรถก่อนบัดนี้พอแล้วเดี๋ยว
โดย
โดย
สิเข้ามาใหม่
โดย
โดย
เก่าแห้งเลยเปื้อนบ่ไหว
<laughs>
<laughs> ตั้งแต่มื้อฝนตกใช่มื้อไหนพี่น้องเอ้ยมื้อนั้นมื้อนี้อยู่
ฝนตกอยู่ไส
มื้อเดินทางขึ้นมามื้อนั้นละ
โดย
แถวเชตะม่วงมุพีนนี่ป้าน้ำจนล้นคะนา
โดย โอ้เนาะ
ฝนตกแห้งเด้
โดย
อยู่เซโปนพัดบ่มีฮอด
อืม
ฝนทำ
มีอยู่บ้านแต่เดี๋ยวมันมันอากาศมันนั่นซื่อแต่หากสิแดดนะมั้งบัดนี้เนาะ
อ่ะ บาดเลยนี่ถึกยางหมูหุ่งเลย
ว่าสิท่วงอยู่ได้มื้อนั้นน่ะคือว่าตาเป็นหยังบ่
<laughs>
ยางมังหุงบ่
ใส่เป็น ใส่เป็นตาอีกเอา
เออใส่เป็นตาปิดเอาเนาะ
คนตาบอดเอาเก็บมักฮุงให้บาวด
โดย
เออ
บาวนบันปลา
<laughs>
กลางคืนเพิ่นเมื่อ
อืมๆ
แม่น
อืม
อันนั้นมีลมเนี่ยพัดมาถึกตาแต่เออแม่น
ยางบ่ ดีแล้วบ่เข้าในตา
เข้าในตาเลย
เข้าแน่แล้วเข้าเข้าน้อยนึงบ่ได้เข้าหลายเข้าหลายโอ้ตาบอดเลย
อืม
แซ่บอะไรค่อยนอน หมดหมดมือเลยมื้อนั้นบ่ได้เฮ็ดเวียกเลย นอน
แสบตาได้ยางเนาะ
เออ พอดีตื่นมาก็น้ำน้ำตาไหลตลอดคือว่าเฮาไห้นี่แหละ
อืม
ตาก็แดงหมด
อ้าวผู้นี้ลิ้นผู้เดียวเออเออเอออยู่
ผู้เดียวเลยเนาะเอาลมยนต์เย็นๆเนาะเอาเดี๋ยวพอดีแล้วฉันน้องน้อยเนาะเดี๋ยวไปเช็คไปล้างรถกับพอดีลุงก็มาเนาะ
โดย
อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันใส่พี่น้องเนาะ
โดย
มา
อ่าเดี๋ยวไปเช็คขอ
มาลุ้นนำกันโดย
ขอตัวเดินทางก่อนซะเด้อ
โดยสบาย
อาสบายดี
โอ
ดีเด้
เด้อ
้ยเอาเนาะ
อใจละลายเด้อ
เอาโดยไปเนาะ ดีแล้วพี่น้อย ว่ากัน อืม เอาเนาะรอรุ่นรอชมน้ำกัน แต่ว่าทางว่าบุญเพิ่นก็ฮับขึ้นมาแล้วพี่น้อยเนาะ ทางว่าบุญบ้านป้าครับทางลุงน้องชัยขึ้นมาแต่ว่าเขาก็รอติดตามเบิ่งทางนี้นํเนาะ อ่าเป็นนี่ได้พี่น้อยเนาะมาขึ้นเฮือนซาน ทางนี้แหละพี่น้องเนาะ อ่าน้ำลานว่าซั่นเนาะเราก็ อ่าไปเนาะพี่น้องเนาะบ่เชียง อ่าขอตัวเดินทางก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะเอารถเข้าไป ล้างแล้วก็ไปเช็คช่วงล่างน้ำก่อนเนาะ อ่ามัน รถเฮาแล่นเวียกไปได้พี่น้องเนาะต้องเบิ่งเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย อ่าถ้าเป็นอย่างหนักมากก็โอ้ เป็นเบาใครกลัวหนักได้พี่น้องเนาะเราต้องเช็คเบิ่งเรื่อยๆพี่น้องให้รถล่างจ้ะ ว่าเฮาแล่นซุมื้อเนาะพี่น้องเนาะ ไปเนาะพี่น้องเนาะพบเจอกันในคลิปหน้าคลิปนี้สบายดีแล้วพี่น้องเด้อพบพ้อกันใหม่เนาะ